หน้ามืดเลย
ครับก็สวัสดีครับ
ครับพ่อ
ครับก็ดีใจมาก อยากให้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อ ชื่อเจี๊ยบค่ะเป็นทีมจากรายการลุยไม่รู้โรยค่ะพ่อมาถ่ายพ่อมานิตย์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ของสถานีอะไรครับ
รายการออกช่องไทย PBS ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้ก็
แต่หนูไม่ได้เป็นทีมงานของไทยพีนะค่ะค่ะ
ครับครับผมครับก็
ค่ะ
ให้เกียรติมาถ่ายทำนะครับ
ค่ะ
ก็ เก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกว่าผู้กำกับการแสดงท่านหญิงที่มีความเก่งมากทีเดียวนะครับ
โอ้โห
ก็เผยแพร่ตรงจุดนี้สู่สายตาของประชาชนทั่วประเทศก็ขอบคุณนะครับว่าเมืองไทยเรามีสิ่งดีอยู่มีของที่มีคุณค่าซ่อนเร้นอยู่ แต่หากว่าไม่มีฝ่ายประชาสัมพันธ์ไม่มีฝ่ายที่สนใจเราก็ยังอยู่เฉยๆเหมือนกบในกะลาครอบเลยแหละ
ค่ะ
แต่ว่าท่านทำสิ่งตรงนี้มาเราไม่ใช่กบในกะลาครอบเราคือภูมิปัญญาเราคือภูมิปัญญาวิถีไทย
ค่ะ
ที่นำสิ่งดีที่มีคุณค่าสู่สายตาประชาชน ก็ขอบคุณคุณเจี๊ยบนะครับและทีมงานที่มาวันนี้
ค่ะ ขอบคุณพ่อมากด้วยค่ะค่ะขอบคุณพ่อมากเลย
ครับ ก็วันนี้ก็ถ่ายทำ2 วันนะครับก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มใจและก็ดีใจนะครับที่มีท่านที่สนใจนำสิ่งดีนะครับสู่สายตาประชาชน ฉะนั้นในการเดินทางกลับของทีมงานของท่านนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพโชคดีมีชัย ก็ขอขอบคุณคงมีโอกาสได้รับใช้อีกนะครับ
ค่ะ
ครับก็คลิปนี้ก็ถือว่าเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับที่ระลึกครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพ่อนะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพ่อ
ครับผม